ตอบ
เท่าไหร่นะ
ตอบ
ร้อยสิบ
นี่นะ อ่า ใครตอบสิบสองถูก
เย้
เย้
อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่ที่ที่ที่หลับตาหลับตา
ผิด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 
หลับตา หลับตา มีคนก๊อปปี้เพื่อนในนี้ด้วยอะแตะแตะเอาเอาเอาส้นเท้า
ทำไมค่ะ
โอเคแตะ
ถ่ายรูปกันไหม
อันนี้สองนะ สามวางนี้สาม
ฮะ
แล้วก็สี่กระทุ้ง
ไหนชินจัง
สี่กระทุ้งหลัง
อ๋อ
สี่กระทุ้งหลัง อ่ะ เอาปลายเท้ากระทุ้งเขาเจ้ามองไหมเนี่ยลูก เฮ้ย ไอ้สองไอ้พวกนั้นไปอยู่ข้างหลังดิ เอา เอาคนไม่ได้มาอยู่หน้า ไปเขียนเขียนท่าเขียนท่า หรือแม่ขนุนจะแกะอันนั้นเลยก็ได้
ถ่ายรูปกัน
ฮูลาฮูปอะ
อุละอุละตรงไหนอะครูอยากยืนตรงกลาง
หนูไม่ตั้งใจหนูจะไม่ได้อะไรนะคะหนึ่ง
ที่พี่ยืนอ่ะ
สองไปข้างหน้า สองแตะ สอง สองนะ อันนี้สองนะคะ
โอ้
สามกลับมาที่เดิม สาม
คือแบบตืด
เออ
แล้วก็สี่กระทุ้ง
ตืดตืด
สี่
ตืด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 
ได้ยัง
แกเดิน
ตืด
ห้า
ไป
ตืดตืด
อันนี้ก็เป็นครูแล้วใช้อันไหนอ่ะเนี่ย
ตืด หกตืดตืด
ข้างหลัง
อันนี้แปลกมาก
หก แล้วก็อะไรนะ
เอออย่างนี้แหละอ่ะมือ
ได้ ได้ได้
เจ็ด
ใครอ่ะมือเขา
แล้วก็ยก
มือหนู
แตะ
ครู
ไงเนี่ยแหละ
เข้าใจยัง เอาใหม่นะ ไป อีกทีอีกทีอีกที
อ่ะหนูใช้อันไหนเนี่ยเดินท่าใหม่ท่าใหม่
ไป หนึ่ง สอง
ท่าใหม่ท่าใหม่
สาม และ สี
ไม่เอ้ยอย่างนั้นแหละ
่ ห้า หกข้างหลัง หก เจ็ด และแปดยก อ่า เอาใหม่อ่ะ หนึ่ง
อ่ะหนูถ่ายกับพี่เอิญบ้าง
พี่เอิญเป็นมือให้หนูใช่ไหม
สอง สองไปข้างหน้าสอง
พี่เอิญเป็นมือให้หนู
สองแตะ สองอ่ะ
อ่ะพี่เอิญเป็นมือพี่เอิญเป็นแต่มือ
สาม สี่ข้างหลัง สี่
ไม่เอาให้พี่เอิญมาถ่ายด้วยสิ
โอเค ห้า หกข้างหลัง
นี่ปะพี่พี่เมย์
เจ็ด แล้วก็
ยืนชิดกันให้พี่เอิญเอาหน้าเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
แปดอ่าแล้วก็ยกฝ่าเท้าด้วยยกฝ่าเท้าขึ้นยกฝ่าเท้าขึ้น โอเค นี่นะ ยก ยกฝ่าเท้าขึ้นแล้วก็เอียงไปข้างหน้าโอเค
นี่แหละแล้วก็
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อันนี้ท่าที่
เริ่มเลย
มามีตังมา
เฮ้ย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 ตั้ง
อ่า ไอคนจับก็จับไปก่อนเออ
กระโดด
อย่าให้หลุดไป โอ้หลุดไปทั้งทีม
ฮานะไปฮานะไป
เข้าใจไหม
เอาไหม
อ่ะ เอามาจับมั่งจับมั่งให้คนอื่นเล่นมั่งเอาไปจับ จับ หานะไปจับลูกมีตังไปจับตายแล้วค่ะ
โอ้ ย มันจะพี่จ๋า
ตายแล้วค่ะ
มาจ้า
อ่ะมาจับ อ่ะที่เหลือเข้าทีม
ไป
ถ้าหนุนไม่จับ
เย้
ไป
หนูไปจับมาเธอ
ไป
ฉันลง
นี่
นี่เลย
เมื่อกี้ถึงด่านอะไร เมื่อกี้ถึงเข่า อ่ะเมื่อกี้ถึงเข่า
เข่า
อันนี้อ่ะตะโปม ตะโปม เราจำไว้นะของเราถึงไหน
นั่นแหละ
อ่ะพร้อม พร้อม
มีตัง
สนุกแล้ว
ข้างล่างเท้าเท้าตะปุ่มตะปุ่ม
ตะปม ตะปม ตะปม
ตะปุ่ม
ตะปม เออ อีตุ่ม อีตุ่ม
โอ้ย
อีตุ่มกูเรียกอีตุ่ม ไป หนึ่ง เขาเจ้า เขาระวังเขาเจ้าคนเดียวแล้วเขาเจ้าตายคนตายหมด เอาไป ไป เออไป เขาเจ้ามาสิคะ เหยียบ เหยียบ เขาเจ้าเหยียบดีๆ อย่าให้ อย่าให้หลุด อย่าให้หลุดสมาธิเขาเจ้าค่ะ
เฮ้ย
โอ้ง่าย
เออ เขาเจ้าอย่าหลุดลู ไม่ให้ เพราะว่าไม่งั้นเพื่อนแพ้หมดเลยนะต้องไปจับกันบ้าง
ลุงตาลเขาบอกว่าห้ามแกล้งคนจับอ่ะ
เออห้ามแกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้เอาไปอึ๊บเอ้ยเก่งมากไป
แกงปุ๊บเพื่อนล้ม
อ่ากลับมาที่เดิมแค่นั้น
ปุ๊บ
เนี่ยที่เดิมเลย
ช่วยฉันหน่อย
อ่ะที่เดิมแล้วรอแล้วรอแล้ว
อุ้ยเขาบอกว่าห้ามช่วยกัน
โอ้ห้ามช่วยกัน สนุก
เมื่อกี้เขาเจ้าบอกว่าให้ให้พี่มีตังค์ช่วยอ่ะ
อ่าอ่ะถึงที่แล้วไปเดิน
เข้าอยู่เด้อเข้าอยู่เด้อ กระโดดแล้วค่ะ
พี่มีตังตก พี่มีตังตก พี่มีตังตก
น้องลูกตาลก็ตก อ่ะแพ้แล้วเร็ว
แพ้แล้ว
เข้าที่เร็ว
มา
น้องเร็วเข้าที่เร็ว
แป๊บเดียวเองอะเพิ่งเริ่มเอง
เออสองสามไปค่ะ
ไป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 
ฉันไม่น่าตกเลยไม่ได้เริ่มเลยเรา
มามา ไปไปไป พี่ช่วย
เป็นทักษะ
พี่ขนมไปเลย
เฮ้ย
ยัง
บ้าบ้า
พี่โดนใช่ไง มา
กระโดดเลยค่ะ
พี่มีตังเป็น พี่มีตังไปแล้ว พี่มีตังตก พี่มีตังตก
แพ้
ทำไมมันตายไว ไปทำท่ามา อ่ะลูกยืนลูกยืนลูกยืนจะได้จะได้เห็นท่าชัดๆลูกยืนลูกยืน ลูกยืนหันหน้าไปทางนู้น
อะไรอะไรอะไร
เป็นของใช้เป็นของใช้เป็นของใช้
เป็นยานพาหนะ
ไม่อย่างนี้อย่างนี้
พูดไม่ได้ห้ามใบ้เลยห้ามใบ้เลย
มอเตอร์ไซค์ ถูกต้อง
เอ อมอไซค์
อะไร
อ่ะเอาใหม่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 